This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas.
ลีเขียว นี่ <laughs> คือก็เอวดีกันทุกคนอะจ้า <laughs> หลินดูพี่บอยอะ แล้วแบบเต้นแบบเอวดีอะ โอ้ยห้องเอ้ย เจอสักทีเถอะ เจ็ดนาทีละยังไม่ได้ห้องเลยอะ อยากได้ท่าแบบหลินน่ะ
เย้
เอา ยัง
สี่คนไปมาสี่คน
อีหยังวะ
อ้าวเขาโดดเหรอ
ใช่
เขาโดดตอนไหน
หลินหลุดไง มันแม่นเขาอยู่บนนี้หรือว่ามันเป็นหินซอกหิน ซอกหินเนาะเขาเรียกว่าซอกหินใช่ไหมทุกคน คือมันไม่มีอะไรหรอก
เป็น ครับ
มันคือภูเขาใช่ปะอันเนี้ย
ใช่
แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ เธอแล้วเราล่ะ
อ่ะต้องมีเราด้วยแหละ
ใช่ ก็ต้องมีเราสิ เธอกับเรา เอ้ยอุ๊ย อะไรนี่ เธอทำไมต้องถอนหายใจ การที่มีเรานี่เธอทำให้ชีวิตเธอเหนื่อยหน่ายนักใช่ไหม
อืม
ทำไมอะเธอ คือการที่เธอมีเรา เธอเหนื่อยหน่ายที่มีเราใช่ไหม เอาสมองก่อน เทเสมอ กระเป๋าเต็ม เธอจะไปไหนเธอก็ไป แต่เธออย่าไปจากเรานะ เรามีเธอแค่คนเดียวอะเรายังไม่เคยเผื่อใจเลยอะเรายังไม่ได้เตรียมตัวแบบที่จะไปมีใครอะเธอ โอ้
ตาย
เสียใจ เธอเธอเป็นอะไร เธอเราเป็นห่วงเธอมาก เราจะไปหาเธอ เธอเธอเป็นอะไรอะเธอเราเป็นห่วงเธอมาก รูทของด้วยทุกคน เธอเธออย่าเพิ่งวิ่งขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะปกป้องเธอนะ ถ้าเราเป็นอะไรไปก็เธออย่าลืมเก็บเหรียญเราไปชุบนะ ไหนเธอ
ฝั่งนู้นยิงมา
ระวังระวังมันเหมือนมันมี
ตรงข้ามเราที่เรามา ไปดีกว่าเข้าวงดีกว่า
ข้างหน้า
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่มีข้างหลังด้วยมึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะคานไป เราเป็นอะไรเราก็จะเป็นกับเธอ แล้วมันจะวิ่งขึ้นไปยังไง เอ้าวิ่งไปไม่ถึงเธอ แต่เราก็อยู่ใกล้กันนะ
พี่บอยอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้พี่พลอยอยู่ไหน โอ้ มาขับหุ่นยนต์เสยเนาะเจ้านี่ พี่เต้ยอยู่ตรงหลังหินนะพี่ พี่ทำไมพี่ไม่ไปช่วยเขาเป็นหัวใจของหนูเลยนะ พี่รู้ปะพี่บอยทำไมพี่ไม่ไปเก็บเหรียญเต้ยก่อน พี่บอย เอ้าอีหยังของเจ้านี่
ยิงมัน ยิงมัน
โอ้ยกูเมื่อยน้ำอายกูเนี่ยเจ้าคืออีหยังของเจ้าอยู่นี่ฮะ
เธออาจจะเบื่อเบื่อ
แต่เราไม่เคยเบื่อเธอนะ
แต่เราเบื่อเธอนะ
ทุกคนพอโทรหักแล้ว โอ้ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วรู้หมดมุกเลยตอนนี้ทีนี้นะ แคปหมูแคปหมี เราเป็นคนชอบคนตลกอะ
โชคร้ายได้หุ่นยนต์แต่ดันเจอน้ำขวาง ไปไม่ได้
<laughs> มันต้องขี่อ้อมมาพี่บอยเอ้ยโอ้ยโอ้โหน้อง step ดีมากเลยอะโอ้โห step ปัดโคตรดีเลยอะแบบโดนยิงก่อนเพื่อนทุกเกม ดับเบิลยู เอส ดี ดับเบิลยู เอส ดี ไม่ได้ยิงปัดหรอก
ฮัลโหลมังกร มังกร มังกรมีกันนะทำไมไข่มังกรใสจัง
ยังเข้มไม่กลัวเก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง
เรือ
อันนี้บอทไม่ใช่คน
นู่นคนอยู่บนยานนู่น
เอ้ยอะไรอ่ะอยู่ตรงไหนอยู่บนยานใช่ไหมพี่
อ้ายฉันโดนดูด
นี่แหละ
อ้ายอย่าดูด
กล่องของขวัญมันยังยิงไม่หมดเลย
หรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรใครยิง
มือลั่น มือลั่น มือลั่น
กระปอมเห็นกระปอมอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยมีคนมีคนลอยมานะ
ว้าย
มีคน
อ้า
เลย
อ้าว อิหยัง
เนี่ยมันเก็บเพื่อนมันเนี่ยมาเก็บเพื่อนมันใต้ท้องเรือ
อ๋อ อร่อยไหมเธอกินเป๊ปซี่อ่ะ
อร่อยกว่ากินเธอ
ฮะฮะเธอเธอพูดใหม่สิเราได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอ่ะกินเป๊ปซี่อร่อยกว่ากินเราอีกเหรอเธอเธอเธอทิศข้างๆอ่ะข้างๆอ่ะ
เน็ตจะมาหลุดตอนนี้ไม่ได้นะ
ของเขาก็ขึ้นเหมือนกันเครือข่ายปัจจุบันไม่เสถียรอย่างมากอร่อยกว่ากินฉันอีกเหรอ สองร้อยห้าสิบจากสามร้อยขอบคุณค่ะ เขียวมาเลยเธอ เสื้อที่ได้มาเป็นเสื้อสีดำหม่นและสีไม่สวยด้วยนะที่รักสวัสดีค่ะ
ยังไม่นอนหรอกไม่ใช่เวลากินข้าวก็คือกินข้าว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เธอยังคุยกับฉัน คือเหนื่อยเหลือเกินไปไหนมาไหนคือลำบากมากแถวบ้านปัดนี่คือวิกฤตมากเลยนะทุกคนร้านรวงอะไรก็ปิดปิด
แล้วเธอเป็นยัง
เรายังไม่ได้เป็นเลยเราเป็นแฟนเธอนี่แหละ
ทำไมเล่นตัดหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เล่นแล้ว
คลิปจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์
โอ้ยหลินหน้านี้สวยมากเธอดูหน้าหลินน่ะ
โอเคไม่เอาหรอกดีโคตร
ยิงไกลดีดพี่แต่ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะหนูว่าโอเคอยู่นะพี่
ยิงไกลๆยิงไกลๆจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยถ้ายิงใกล้ๆจะแสบหูนิดนึง
เออดีดี
ทำไมถึงแสบหูอ่ะ
อืม
เสียงมันดังเหรอ
ต้องถามกลับด้วยเหรอเนี่ย
เธอก็รู้ว่าเขาขี้สงสัยอ่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันนี่ถ้าเขาสงสัยอะไรเธอเขาคงดึงเสื้อดึงกางเกงเธอออกอะไรวะมันอยู่ข้างในอะไรมีอะไรวะ
นี่ เจอแฟนกัน
เอ้า
ว้า
เขาขึ้นมาก่อนเขาไม่เห็นเจอเลย อะไรวะน่ะอันที่เธอเจออ่ะมันแฟร์กันแต่เราอ่ะเป็นแฟนกัน
มันคือส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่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 
อะไรของเธอเธอจะไม่ยอมรับได้ยังไงเธอทำไมเธอพูดเรื่องจริงเนี่ยเนี่ยเธออะไรของเธอเนี่ย
มีคนว่ะ
ไม่มีหรอกพี่หนูยิงสลามเล่นหนูเหงาหนูเหงาตีนมาก อือหือได้ feel มากร้อนคอด้วยจะจีบ Lukpad ต้องเอาแก้วกาแฟมาฝากเด้อใครทำแก้วกาแฟแตกก็หายนะมาเยอะเหมือนกันห่วงมากแก้วกาแฟแต่ถ้าเต้ยสายมิตรทำแก้วกาแฟแตกไปซื้อใหม่ข้อสองมาตรฐานเลย <laughs>
ได้อะไร
หนึ่งร้อย นี่ไงให้ลองหนึ่งร้อย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินค่ะนี่ปัดสุ่มไปห้ากล่องทุกคนเห็นใช่ไหมว่าปัดได้อะไรมา
เสียงชัดไหม
เสียงชัดค่ะเสียงหัวใจก็ชัดเหมือนกัน
ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเอง
พี่ข้างหน้ายิงมันพี่ จัดไป
มีคนคนหนึ่ง
พี่บอยโดเรมอน
พี่เอามาพี่ไปมืออะไรวะข้างนะเนี่ยไม่ได้เล่นโหพี่
หนึ่งร้อย นี่
ฝนตกอีกแล้วผ้าไม่เคยได้ตากหรอก
แม่งบอก ถ้าเขาอยู่ด้วยนะเธอไม่ได้บ่นแบบนี้หรอกเอาง่ายๆสมมติว่าเธอร้อนน่ะเธอร้อนแล้วเธอแบบถอดเสื้อผ้าจากเก้าอี้ไว้หรืออะไรอ่ะเขาเก็บไปลงตะกร้าแล้วจะ
ตะกร้าเขาไม่มีอะสเปะสปะเต็มห้องไปหมด
ถ้าเราอยู่เสื้อผ้าเธอไม่ได้จะเปะสปะบอกเลย สิ่งเดียวที่เธอจะได้หมกอ่ะคือเขาเว้ยเรียนโชว์ออฟดิ
ล่าง
ใส่ไปไว้เก้าห้าข้างไว้กูหัวร้อนแล้วกูอยากเล่นละอยู่ข้างบนมึงระวังนะ
เฮ้ยมันยิงที่ไหนวะ
ตัวเดียวกับที่หลินยิงอ่ะยิงจากบนเขา
เรียนระวังนะ
โง่บนเขาสองตัว มันลงเนินมาแล้วมันลงเนินมาแล้วมาตรงที่รถอะ
หน้ารถมีสองแล้วก็ซ้ายมือ มาใกล้มึงแล้ว
ไปทำ พร้อมแล้วเรียบร้อย
ยิงมันเออตายไปดิ
เออ
ยิงมัน
ที่ทำรถนะลงแล้วซ้ายมือซ้ายมือสุดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเร็วๆซ้ายยิง
ลง
ไง
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song.